สวัสดีค่ะ สวัสดีวันนี้นะคะ อากาศดีมากเลย แฟบมีใครแอบเล่นน้ำ สวัสดีค่ะ โอ้โห สนุกสนานใหญ่เลยค่ะ น้ำพอหรือยังคะเนี่ย น้ำพอหรือยัง
น้ำพอแล้ว
วันนี้แม่อ้อชวนปลูกผักจะมาชวนเล่นน้ำนะคะ เดี๋ยววันนี้แม่อ้อจะอัปเดตสวนให้ดู เดี๋ยววันนี้จะมีการปรับสวนผักของแม่อ้อนะคะ เนี่ยคนเล่นน้ำค่ะ เดี๋ยวจะให้เล่นไม่นานนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวจะไม่สบาย ระหว่างนี้เราไปดูสวนผักกันดีกว่าค่ะ เดี๋ยวมาอัปเดตสวนผักกัน เดี๋ยวแม่อ้อก็จะทำการรื้อสวนผักใหม่นะคะ ผักที่เรากินแล้วมันก็ อันนี้ผักที่เราปลูกไว้นะคะ มี butterhead ไม่ค่อยงามเท่าไหร่ค่ะ มี butterhead ขึ้นฉ่ายแล้วก็ผักกาดหอม ผักกาดหอม เดี๋ยวเราไปกินกับลาบแล้วก็กินกับหลายๆอย่างค่ะ แหมสนุกสนานใหญ่เลยนะคะ มาค่ะ เดี๋ยววันนี้จะอัปเดตสวน อันนี้ butterhead มันเป็นอย่างนี้ค่ะ มันอาจจะได้รับน้ำเยอะไปหน่อย ผักชีต้นถั่วแม่อ้อเก็บหลายครั้งแล้วค่ะ นี่ค่ะ อันนี้ก็คือต้นถั่วมันมาถึงนี่เลยเหรอ ต้นพริกนะคะ แล้วก็ตัวนี้เคลค่ะ แม่อ้อเก็บทานเมื่อเช้า กินกับตำถั่ว อร่อยมาก เดี๋ยวแม่อ้อจะรื้อผักชีแปลงนี้นะคะ มันไม่ค่อยสวย แล้วก็จะเอาต้นกล้ามะละกอขึ้นมา ใครสนใจต้นกล้าก็บอกนะคะ เดี๋ยวเอาให้ อันนี้ butterhead ไม่ค่อยงามค่ะ เดี๋ยวเราต้องรื้อออกนะคะ อันนี้ค่ะ แม่อ้อจะรื้อ1 2 3 4 แปลงนี้นะคะ ผักเราเริ่มเก็บกินแล้วมันก็เริ่มหมดไปแล้ว เดี๋ยวเราจะรื้อแปลงปลูกใหม่นะคะ ข้างในเป็นแตงโมนะคะ นี่ค่ะแม่อ้อกำลังจะรื้อออก อันนี้ผักมันแคระมากเลย มันไม่ค่อยโตเท่าฝั่งนั้น สงสัยโดนแดดเยอะ หรือไม่ก็ธาตุอาหารในดินไม่มี เดี๋ยวเราจะย้ายเคลมาตรงนี้นะคะ เดี๋ยวแม่อ้อตอนเย็นจะย้ายมาค่ะ เดี๋ยวต้องให้อากาศมันเย็นก่อน เดี๋ยวจะเราถอนหญ้าถอนวัชพืชแถวนี้ออก เนี่ยค่ะ เมื่อเช้าเนี่ยแม่อ้อเก็บทานไปแล้วค่ะ butterhead อร่อยมาก จะบอกว่าสามกระถางเนี่ยหวานมากค่ะ อันเนี้ยแม่อ้อลองชิมแล้ว แปลงนี้ก็หวาน ส่วนแปลงนั้นมันจะขมหน่อยค่ะ ดินของแต่ละแปลงก็จะไม่เหมือนกันนะคะ ดินที่แม่อ้อทำ เนี่ยค่ะโอ้น่ากิน อันนี้กำลังพอดีเก็บทานนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะรื้อปรับตรงนี้ใหม่หมดเลย อันนี้แม่อ้อลงผักกาดมันไม่เป็นค่ะ มันเป็นต้นเดียว เอาไม่ใช่ผักกาดพูดผิดกระหล่ำนะคะ อันนี้กระหล่ำ เดี๋ยวเราค่อยมา รื้อสวนกันนะคะ เดี๋ยวค่อยๆทำไปวันนี้ก็แดดอ่อนๆ แดดรำไรหน่อยนะคะ เสร็จหรือยังคะ เล่นเสร็จหรือยัง
เลย
<laughs>
แม่กั้นหายใจเป็นไหมอ่ะ
กั้นหายใจที่ไหน
กั้นหายใจในน้ำ
อ๋อ ใครจะกั้นได้ แม่ว่ายน้ำไม่เป็นค่ะ
หนูกั้นเป็น
อย่างนั้นเลยเหรอ อย่าให้เล่นอีกแป๊บเดียวนะ อากาศมันเย็นมากค่ะ ลมโชย ลมโชยเย็นสบาย อันนี้ อากาศครึ้มเหมือนพายุจะเข้านะคะ
เหมือนทะเลเลย หนูเหมือนอยู่ในทะเลเลย
เหรอคะ โอ้โห มีการปิดจมูกมุดน้ำด้วยเหรอ <laughs> เล่นไม่นานนะ อีก5 นาทีก็พอ โอเคไหม
หนึ่งสองสาม
<laughs> การมุดน้ำ โอเค บ๊ายบายหน่อย ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องแม่อ้อหน่อยสิ อ่ะ ฝากหน่อยสิ
หากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะ
ช่องไหนคะ
ช่องแม่อ้อชวนปลูกผัก
บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดี